สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนในเดือนกรกฎาคม พศ 2564 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม จนถึงวันที่ 15 เมษายนของทุกปีค่ะ ก็ใช้ดูได้ทั้งลัคนามีนกับราศีมีนค่ะ ใช้ดูได้ทั้งลัคนามีนกับราศีมีน วันนี้เราจะใช้ไพ่อรมณีจันทร์ออราเคิลเปิดดวงให้ท่านนะคะ จะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลเปิดดวงชะตาให้ค่ะ ใช้10ใบนะคะ 1 นางเงือก ได้ไพ่นางเงือก เป็นนายเงือกนะ นายเงือก ได้ไพ่ม้าแข่ง 3 จอมปลวก 4 คนโรคจิต 5 ฝนตก ฝนตก 6 กระโดดตึก 7 8 9 10 ได้ไพ่โจร 11 ได้ไพ่ต้มยำทำแกง ชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนน่ะ ท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษา ท่านที่ว่า กำลังเรียนหนังสืออยู่นะ ท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษากำลังเรียนหนังสืออยู่เนี่ย เป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยจะชอบศึกษาวิชาการความรู้ ถ้าจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อเมืองนอกก็มีโอกาสได้ ชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย เป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยมีความฉลาด มีความรอบรู้หัวดีมาก IQ สูง เป็นช่วงที่ชอบศึกษาหาความรู้ชอบอ่านหนังสืออ่านตำรับตำรา เป็นช่วงที่แบบจะสนใจเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะ สนใจเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษา แล้วก็ จะมีชัยชนะต่อศัตรูนะคะ จะสามารถเอาชนะศัตรูได้ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงขึ้นค่ะ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโต มีดวงจะได้เงินก้อนโต ให้ระวังนะคะ ฝนตกหนักนะคะ หลังจากนี้จะมีฝนตกหนักนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมฝนจะตกหนักมาก แล้วก็มีคนอิจฉาริษยา มีคนคิดร้ายนะคะ ให้ระวังปลวกขึ้นบ้านนะ จะมีปัญหาปลวกขึ้นบ้านค่ะ จะมีเพศตรงข้ามมาหาที่บ้าน การงานของท่านจะเจริญก้าวหน้าดีนะ การงานของท่านจะเจริญก้าวหน้าดี หลายท่านเนี่ยจะได้ติดต่องาน ในบางคนเนี่ยจะได้ติดต่องานกับคนต่างชาตินะ หรืออาจจะเป็นไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับว่าอาจจะได้มีโอกาส มีแฟนเป็นคนต่างชาตินะคะ จะมีการเดินทางระยะสั้นบ่อยๆ ให้ระวังนะ มีคนจะมาสืบความรัก มีคนคิดร้ายอ่ะ ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว จะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่ เป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่ว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วล่ะค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันต่อนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่ ชุดนี้นะคะ Universal Celtic นะคะ เป็นไพ่ที่สวยมากค่ะ เป็นไพ่พ่อมดแม่มดนะคะ เป็นไพ่พ่อมดแม่มด ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันเหมือนกับว่า <coughs> เป็นช่วงที่ว่าเหมือนท่านต้องชดใช้กรรมเก่าอ่ะ เป็นช่วงที่ท่านอ่ะจะต้องชดใช้กรรมเก่าอ่ะ ควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆ เป็นช่วงที่ไม่ค่อยจะมีความสุขสักเท่าไหร่ แต่ในด้านความรักเนี่ยจะมีข่าวดีนะ จะมีข่าวดีในเรื่องความรักอ่ะ จะมีชาวราศีมีนหลายคนที่จะกำลังจะได้รับข่าวดีในเรื่องการตั้งครรภ์ของญาติพี่น้อง จะได้รับข่าวการกำเนิดการตั้งครรภ์ข่าวดีกำลังจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ข่าวเกี่ยวกับการกำเนิดเช่นญาติท้องญาติกำลังจะแต่งงานญาติเพิ่งคลอดลูกญาติไปทำเขาท้องญาติของตัวเองไปทำเขาท้องลูกสาวท้อง ลูกชายไปทำเขาท้องอะไรแบบเนี้ยก็คือจะได้รับข่าวเกี่ยวกับการ กำลังจะได้รับข่าวเกี่ยวกับการกำเนิดการตั้งครรภ์นะ ในเดือนกรกฎาเนี่ยการเงินเริ่มดีขึ้นแล้วนะจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ สุขภาพของท่านก็จะเริ่มดีขึ้นช่วงกรกฎาเนี่ยเหมือนสุขภาพจะเริ่มดีขึ้นนะถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่อ่ะจะได้ยาดีๆรักษา ท่านจะมีศัตรูนะ ท่านจะมีศัตรูเป็นคนอายุน้อยกว่าเพศชาย หากท่านกำลังตั้งครรภ์อยู่อ่ะจะได้ลูกชายสุขภาพเนี่ยชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนนะที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ด้วยโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามเนี่ยเท่าที่ดูจากในไพ่อ่ะช่วงกรกฎาเนี่ยสุขภาพอ่ะจะดีขึ้น แล้วก็มีได้ไพ่ปีศาจด้วย ก็จะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินโดนทวงหนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาได้ถูกทวงหนี้ถูกโกงให้ระวังถูกโกงถูกทวงหนี้ เป็นช่วงที่แบบมีความทุกข์มากในเรื่องเงินเป็นช่วงที่ว่าท่านนะ มันจะเป็นช่วงที่ว่าตัวท่านน่ะจะมีความทุกข์ในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง เรื่องเงินเงินทองทองอ่ะมันจะมีความทุกข์เข้ามา ควรไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรอ่ะใบเนี้ยจะเป็นช่วงที่ ดวงอ่ะเหมือนแบบ คือดวงมันยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ เหมือนท่านอ่ะอาจจะแบบวาดความหวังอะไรเอาไว้มากจนเกินไปอ่ะเหมือนกับว่า ตั้งความหวังเอาไว้มากจนเกินไป อาจจะทำอะไรผิดพลาด อาจจะทำอะไรผิดพลาดได้ด้วยความโลภของตัวเองเป็นไพ่ที่สะท้อนว่าอาจจะทำอะไรผิดพลาดได้ด้วยความโลภของตัวเอง ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปเที่ยวโบราณสถาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลท่านอยู่จะเป็นประมาณพวกฤาษีแล้วก็มีเป็นวิญญาณเป็นพวกเป็นฤาษีเป็นวิญญาณบรรพบุรุษแล้วก็มีเป็นพวกแบบเป็นพวกพญานาคเป็นวิญญาณบรรพบุรุษมีเป็นพญานาคแล้วก็เป็นทางพวก ปู่ฤาษี108ด้วยนะ ที่ดูแลท่านอยู่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ Home Help Home Help ช่วยด้วย Laughter is the best medicine เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและ medicine ก็คือยา Meditation การฝึกจิตใจ เทวทูตคนนี้ถือไม้เท้าของหมออ่ะเป็น สัญลักษณ์ของวงการแพทย์จะเป็น งู สองตัว สัญลักษณ์วงการแพทย์ก็คือจะเป็นงูสองตัวพันไม้เท้าเนี่ยแหละ เหมือนกับว่า อาจจะได้ผ่าตัดน่ะเหมือนกับว่าอาจจะแบบมีดวงที่ จะต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด จะต้องแบบไปหาหมออ่ะให้ช่วย แล้วก็สุขภาพก็จะเริ่มดีขึ้น อันเนี้ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง จะได้ยาดีๆจะได้ยาดีๆมารักษาโรค ยาดีๆที่จะมารักษาโรค คือเอ๋มองว่าสุขภาพของคุณน่ะแย่ แล้วก็สุขภาพของคุณน่ะแย่แต่ในเดือนกรกฎาเนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณจะได้เจอหมอที่มีชื่อเสียงอ่ะคุณจะได้รักษากับหมอที่ว่ามีชื่อเสียงได้ยามีชื่อเสียงอาจจะได้ฉีดวัคซีนได้ยาที่มีชื่อเสียงนะคะได้ฉีดวัคซีนได้ยาที่มีชื่อเสียงอันนี้เรามาดูกันต่อนะเราจะมาดูบทสรุปนะ ปีศาจ3ตัว นี่คือไพ่วงกลม Light Circle คือท่านน่ะมีศัตรู อยู่3ตัวศัตรูอยู่3ตัว นี่คือตัวตลก แมวมันกระโดดกัดขาเนี่ยแมวส้ม ก็เหมือนกับว่าแบบ จริง The Fool เป็นพวกตกงานนะกำลังแบบ ตกงานตกงาน ว่างงานตกงานว่างงานตกงานว่างงาน เทวทูตบินลงมาเพื่อช่วย ลูกแกะอุ้มลูกแกะ รอดตายหวุดหวิดน่ะด้วยผลบุญที่คุณทำ แกะตัวเนี้ยมันรอดตายมาได้เพราะว่าเทวทูตมันมาอุ้ม เนี่ย เทวทูตเนี่ยมาอุ้มแกะก็เลยรอดไม่โดนดาบแทง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คุ้มครองคุณตั้งแต่ตื่นนอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณตั้งแต่ตื่นนอนยันนอนน่ะคุณเป็นคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณตั้งแต่เช้าจดเย็น สามสาวนะคะ ให้คุณไหว้บูชาพวกนางไม้พวกแบบ พระแม่ตีศักติอ่ะอุมาพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีพระแม่สุรสวดีอ่ะให้ไหว้บูชาพวกพระแม่ทางตีศักติอ่ะจะดีหรือเป็นพวกนางไม้ก็ได้ไหว้แม่ตะเคียนก็ได้จะมีโชคลาภ ผู้หญิงคนนี้เหาะได้เพราะว่านกอ่ะมันพาเหาะเหมือนกับว่า ในยามที่คุณกำลังตกต่ำเนี่ยนะในยามที่คุณกำลังแย่หรือในยามที่คุณตกต่ำเนี่ยบริวารที่คุณเคยช่วยเขาไว้เขาจะมาช่วยคุณ หากคุณเป็นครูบาอาจารย์นะเหมือนกับว่าหากคุณเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยลูกศิษย์ของคุณน่ะที่ว่าคุณเคยช่วยเหลือเขาเขาจะย้อนกลับมาช่วยคุณ คือคนที่คุณน่ะเคยมีบุญคุณด้วยอ่ะเขาจะสำนึกในบุญคุณของคุณแล้วจะมาช่วยเหลือคุณในเดือนกรกฎาในเดือนกรกฎาเนี่ยจะมีการทดแทนบุญคุณเกิดขึ้น หากคุณยังโสดอยู่นะ หากคุณยังโสดอยู่อ่ะจะมีเพศตรงข้ามอ่ะมาสนใจคุณนี่คือรูปงูอ่ะจับแมลงกิน งูมันก็เอาตัวเนี่ยรัดแมลงจนตายแล้วมันก็กินเข้าไปเลยเปรียบได้กับว่าอาจจะโดนเพศตรงข้ามจู่โจม งานของคุณยังจะก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะคุณจะมีงานให้ทำเรื่อยๆอ่ะมันก็จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆ จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคดีความนี่เป็นไพ่จัตติกนะเป็นรูปเนี่ยเทพีแห่งความยุติธรรมเป็นผู้หญิงที่อ้วนเป็นนางเงือกเป็นนางเงือกตัวอ้วนๆถือ เนี่ย จัตติกอะถือตาชั่งก็ ในเดือนกรกฎาคมอะจะมีปัญหาทางด้านเอกสาร อาจจะโดน ทวงหนี้บัตรเครดิต จะมีปัญหาทางด้านเอกสารมีปัญหาทางด้านคดีความอาจจะถูกทวงหนี้ทางด้านบัตรเครดิตอะไรพวกนี้ได้เหมือนกัน แต่คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานนะ นี่เป็นแมลง เป็นด้วงเขากวาง เป็นด้วงเขากวาง แล้วก็เป็นเดอะซัน เหมือนกับว่า ความมีเสน่ห์ของคุณน่ะ คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานโดยที่ตัวคุณเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะเป็นไปได้ยังไง มาดูใบสุดท้ายนะ ตายแล้ว ตอนแรกเอ๋เห็นไพ่ใบนี้เอ๋ไม่รู้ว่าเอ๋จะตีว่าอะไรนะ แต่ตอนนี้เอ๋รู้แล้วว่า ผู้หญิงคนนี้ มองเผินๆเหมือนเขาอุ้มลูกนะ แต่ไม่ใช่ ผู้หญิงคนนี้ถือมีด ไปฆ่าล้างแค้น แล้วก็ตัดคอ ผู้หญิงคนนี้เป็นนักฆ่า เนี่ย ผู้หญิงคนนี้ ไปฆาตกรรมคน แล้วก็ตัดคอเอามา แล้วก็เดินหายไปเข้าป่า ตอนเอ๋เห็นแรกๆเอ๋นึกว่าเขาอุ้มลูกอะแต่ดูแล้วไม่ใช่อะนี่คือศีรษะคน ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย มันจะมีการ ล้างแค้นเกิดขึ้น ในเดือนกรกฎาในเดือนกรกฎาคมเนี่ย คนที่เขาอ่ะ เจ็บแค้นคุณอ่ะ เขาจะมาล้างแค้นคุณ คุณอาจจะโดนทอดกฐิน ตัวคุณอ่ะ อาจจะโดนทอดกฐินหมูก็ได้ ถ้าคุณมีหากคุณเป็นคนที่มีศัตรูเยอะ ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณจะโดนทอดกฐินหมู่ แต่ถ้าคุณศัตรูไม่เยอะ อาจจะโดนทอดกฐินเดี่ยวค่ะ ก็อันนี้ถือว่าดูจบแล้วท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ก็ให้ไลน์ติดต่อมาเดี๋ยวเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ ท่านใดก็ตามที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ